วันนี้นะคะเราจะมาเข้าใจถึงแผนการของพระเจ้าในการนำคนยิวกลับประเทศของเขาต่อมาค่ะ เราดูก่อนในปฐมกาลนะคะในปฐมกาล17ข้อที่7ถึง8พระเจ้าพูดว่าอย่างไรพระเจ้าบอกว่าเราจะตั้งพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้าก็คืออับราฮัมนะคะและเชื้อสายของเจ้าที่ได้มาภายหลังเจ้าก็คือใครคะอิสราเอลตลอดชั่วอายุของเขา นะ ให้เป็นพันธสัญญา นิรันดร์นี่คือสาเหตุที่พระเจ้าเนี่ยยังรักคนยิวยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรกับคนยิว ต่อให้เขานะระหกระเหินหรือไม่เชื่อพระเจ้ายังไงเนี่ยพระเจ้าก็ยังรักพวกเขานะคะ เป็นพระเจ้าองค์เดียวแก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้าที่มาภายหลังเจ้านะคะเราจะให้แผ่นดินที่เจ้าอาศัยอยู่เป็นคนต่างด้าวนี้อาศัยในไหนคะคนต่างด้าวก็คือคานาอันนะคะตอนนั้น คือบรรดาแผ่นดินคานาอันแก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้าที่มาภายหลังเจ้าให้เป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์นิรันดร์แปลว่าอะไรคะ ตลอดไปนะคะ และ กรรมสิทธิ์นั้นก็เป็นของใครคะพระเยซูก็จะมาลงมาปกครองใช่ไหม นะต่อมาค่ะ ในเอเสเคียล37ข้อที่12นะคะพระเจ้าตรัสนะคะดังนี้ว่า ดูเถิด โอประชาชนของเราเอ๋ยเราจะเปิดหลุมฝังศพของเจ้าและยกเจ้าออกมาจากหลุมฝังศพของเจ้าและจะนำเจ้ากลับมายังแผ่นดินอิสราเอลนั่นแปลว่าอะไรเป็นเพราะว่าพวกอิสราเอลเนี่ยที่เขาไม่เชื่อฟังแล้วเขาก็ไปอยู่ที่ เยอรมันหรือในแถบยุโรปเนี่ยและในที่สุดเขาก็ถูกฆ่า วันเขาเรียกว่าอะไรคะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะแต่พระเจ้าก็บอกว่าแล้วพระองค์นั้นจะเปิดหลุมศพของเจ้าและยกเจ้าจากหลุมนั่นนะแล้วก็กลับมายังแผ่นดินหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นว่าคำพยากรณ์เหล่านี้ก็สำเร็จผลเมื่อคนยิวลุกขึ้นจากการถูกทำลายในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็กลับมาสู่ดินแดนของอิสราเอลนะคะต่อมาค่ะ ในเอเสเคียล37ข้อที่13ถึง14ก็ได้พูดต่ออีกนะคะว่าเจ้าจะทราบว่าเราคือพระยาเวห์เมื่อเราเปิดหลุมศพของเจ้าและยกเจ้าออกจากหลุมศพของเจ้าและเราจะบรรจุวิญญาณของเราไว้ในเจ้าและเจ้าจะมีชีวิตเราจะวางเจ้าไว้ในแผ่นดินของเจ้านะ เหมือนกับตายไปแล้วแต่พระองค์บอกว่าอะไรพระองค์จะใส่วิญญาณของพระองค์ไว้ในคนอิสราเอลนะคะ แล้วเจ้าจะทราบว่าเราคือพระยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้วเราได้กระทำ พระเจ้าเคยเปลี่ยนแปลงไหม อะไรที่พระเจ้าพูดพระองค์นั้นจะทำนะคะอิสราเอลเนี่ย หายไปจาก แผนที่ต้องเรียกว่าไม่มีประเทศอิสราเอลไป 2,000 ปียังกลับมาเป็นประเทศเลยเพราะพระเจ้ารักษาคำพูดของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าเผยพระวจนะว่าทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีในครั้งนี้ ดูเหมือนหนังสือพิมพ์ทั้งหลายลงว่าไม่ได้ไม่มีเขาจะได้ไหม ได้ วิธีของพระเจ้าไม่เหมือนเราเหมือนอะไรคะ เหมือนมันไม่มีทางแล้วลาซารัสตายไปกี่วันคะ3 วันพระเยซูยังไม่มานะ ต้องครบ4 วันเพราะว่าถ้าตาย3 วันเนี่ยคนยิวถือว่ามีโอกาสฟื้นแต่ถ้า4 วันเน่าแล้วฟื้นไม่ได้ พระองค์ก็มาวันนั้นแหละวันที่เน่าแล้วนี่แหละ โมเสสไปที่ทะเล หนีพวกอะไรพวกอียิปต์ไปถึงเจอทะเลแดงไปต่อได้ไหมไม่ได้พระเจ้าแล้วก็ข้างหลังมันก็ตามมา พระเจ้าทำไง ก็ให้เปิดทะเล มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ มันไม่มีทางเลยใช่ไหม ไม่มีใครคิดว่าจะเปิดทะเลยังจะเปิดทะเลได้เลย นะคะ ดาเนียลเพื่อนดาเนียลเป็นไงคะโดนเผาในเตา มันร้อนขนาดที่ไอ้คนจับโยนลงไปมันตายอ่ะ <laughs> มันร้อนขนาดนั้นอ่ะ ตายก่อนเลยอ่ะ3 คนก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่เห็นเป็นไรเลย นะคะผมก็ไม่ไหม้ด้วย พระเจ้าอยู่ใน เวลาที่เราวิกฤต ขณะที่ข้าพเจ้าอ่อนแอฤทธิเดชของพระเจ้าก็เต็มขนาด มันเป็นอย่างนั้นดิฉันเคยวิกฤต มีคดีความติดคุกแน่นอนที่สุดเอ้า ก็พูดแล้วก็โกรธพระเจ้าอีกต่างหากเอ้าหลังจากที่เขาอ่านคำให้การเอ้าทำไมเข้าข้างเราล่ะ เห็นไหมพระเจ้าจะทำแบบนี้แหละ ตอนที่เราช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยพระเจ้าชอบจะได้พึ่งเรา นะคะ ตอนที่ดาเนียลโดนโยนลงไปในถ้ำสิงโตเป็นไงคะ โอ้โหกษัตริย์ยังเสียใจเลยใช่ไหมเพราะว่ารักเขาอะชอบเขาแต่จำเป็นจะต้องทำตามกฎ และเป็นไงตื่นเช้ารีบมาดูเลยอ้าวยังอยู่นี่ เวลา ของพวกเราก็เป็นอย่างนั้นเวลาที่มันวิกฤตพระองค์จะเต็มไปด้วยฤทธิเดชเพราะงั้นอย่ากลัว เพราะงั้นเราต้องกลัวยุคสุดท้ายไหม ไม่ต้องกลัว